สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox map BATHTUB UNIVERSE Definitive Edition นะครับ ผมท็อปช็อตหนึ่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตวิธีได้ Titan TV Man ได้ยังไง ผมจะลัดเลย เงื่อนไขที่สำคัญเลยนะครับ 2 ข้อเลย 1. ตัวละครที่มีชื่อว่าทีวีเกไม่ใช่ทีวีไก่นะครับเฮ้ยทีวีไก่ตัวนี้นะครับ เราจะต้องเก็บเลเวลให้ครบเลเวล 15 ก่อนนะครับเนี่ยวิธีเก็บเลเวลตัวนี้ง่ายมาก blink warp แล้วก็ไปตุยตูดเขาโดยใช้มีดฟันข้างหลังเขานะครับประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมจะสาธิตและตัดไฮไลท์ช็อตที่สำคัญมาให้ดูนะครับ อยากจะบอกว่าตัวนี้ผมว่ามันพิ้วกว่า Last TV Man อีกไอ้ Last TV Man เนี่ยโคตรเสียเวลาเลยช้าก็ช้า damage หนักซะเปล่าไม่ได้ต่อยเขานะครับ หรือไม่ได้ปล่อยลำแสงพลาสมานะ หรือจอทีวีนั่นเอง โอ้อะมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าไปเซิร์ฟแล้วไม่เจอผู้เล่นที่เยอะนะครับ ก็ให้ใช้วิธีเลือกห้องได้นะครับ วิธีเลือกห้องน้องๆก็น่าจะรู้แล้ว แล้วให้สังเกตห้องนั้นนะครับ ว่ามีตัวเล็กตัวน้อยไหมถ้ามี 2-3 ตัว มันยังมีความหวังอยู่ ความหวังยังไง เดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะครับ เห็นไหมเมื่อผมเจอห้องแล้ว และผมใกล้ 15 แล้ว ผมจะทำการใช้วิชาลอยหลังแล้วก็ไปฟันตูดเขาให้ได้นะครับ โอ้ถึงพูดไม่เป็น เอาเฮลิคอปเตอร์ ฟันฮึบฮึบฮึบโอ้โห มันบินก่อนเซ็งเป็ด มันฟันไม่โดน <laughs> แล้วเจอ missile ตอบแทน ผมเห็นเป้าหมายแล้ว อยู่ใกล้ๆอึ๊บปึ๊บบิงแล้วโอ้โหเสร็จข้าพเจ้า คนนี้แชทด้วยแชทอะไรจ๊ะตูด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 เอ้ยเรียบร้อยฟันตูดแล้วเลเวล15แล้วครับ เห็นไหมครบภารกิจแล้วเห็นไหมแล้วห้องนี้รู้สึกว่าเป็นห้องรัสเซียด้วยนะ <laughs> พอดีผมกดเลือกห้องมานะครับ เอาห้องที่เยอะที่สุดมา แล้วมาดูตัวนี้โคตรยากเลย มันยากตรงมันช้านี่แหละนี่ครับ โอ้ยแล้วผมจะพยายาม last shot ให้ได้เพื่อจะเก็บเลเวล30 เนื่องจากผมใช้เวลาเก็บตัวนี้นานมากครับ300,000 ล้านปีกว่าจะเก็บเลเวล30 ได้ช็อตที่เก็บเลเวล30 ได้คือช็อตนี้นะครับ โอ้ต้องขอขอบคุณลาดอะไรนี่ลาด RPG Cameraman ลืมชื่อเขาอีกแล้วครับ map นี้นี่คือเขาสลับเหมือนเขาเปลี่ยนชื่อมั้งผมก็ชักงงนะครับ เล่น Skibidi Toilet หลาย map จัดนะครับ ชื่อแต่ละ map เนี่ยก็จะแบบสลับไปสลับมาแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะนะอ่ะมาต่อครับดูต้องขอขอบคุณมากเลยที่หยุดนะครับ หยุดปั๊บผมก็ปล่อยลำแสงใส่เขาครับ แล้วก็เลเวล30 เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยเป็นยังไงกันบ้าง นี่แหละครับ 2 ตัวเงื่อนไขที่เราจะต้องเก็บให้ครบเลเวล15ครับสำหรับทีวีไก่แล้วก็ ลัด TV Man จะต้องเก็บให้ครบเลเวล 30 นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าถ้าเราซื้อ Titan TV Man แล้วมันจะโหดสมค่าตัวไหมโคตรแพงเลย 9,000 มั้งถ้าผมจะไม่ผิด ป่ะไปกันเลย มาเดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูเลยนะครับว่า Titan TV Guy นั้นจะโหดไหมคนเล่นยังไม่โหดนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งซื้อเล่นครั้งแรกนะ มาดูกันครับ เงินที่ใช้ซื้อตัวนี้นะครับ จะใช้อยู่ที่ 9,500 ดอลลาร์นะครับ มากดเลย เอ้ย Are you sure you would like to pay for Titan TV Guy with 9,500 ดอลลาร์ซื้อเลยอ่ะ ซื้อมาแล้วครับมา ห้องนี้ไททันโอ้ย limited หรือเปล่าเนาะมาเลือกก่อนนะครับ มาดู TV Guy นะครับ Titan TV Man นั่นเอง ผมขอเลือก Titan TV Man นะครับ หลังจากที่ผมเลือกห้องอยู่นานนะครับ ผมก็ได้แล้ว Titan TV Man โอ้โห มี 6 skill เลย กดทันหรือเปล่าครับ มาเริ่มแรกเลยครับ เดี๋ยวโดนฆ่าก่อน มาดู skill ของ Titan TV Man นะครับ skill แรกนะครับ ปล่อยหมัด 1 2 skill ที่ 2 เป็นการใช้กรงเล็บเสียบแบบนี้เอาเสียบว่าว skill 3 เป็นการ skill เหมือนคล้ายฮุกโซ่แบบนี้เอาว้าวอีก skill 4 ปล่อยพลังแสงพลาสมา แบบนี้ครับแบบนี้แหละ โอ้โห โคตรแรงเลยชอบชอบสมค่าตัวครับ 9,000 มา skill 5 คือ teleport นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตก่อน ไปนู่นเลยปี๊ดเดี๋ยวขอไปก่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อนผมทำคลิปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่ครับ teleport มาอย่างนี้แหละ skill 6 ก็คือ เป็น skill ที่กระทืบพื้นนะครับ แบบนี้ครับปึ๊บ cooldown 9 วินาทีนะครับเห็นเนี้ยจากที่ผมลองเล่นมาเอ้ย หลุดเลยเหรอเพื่อนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว teleport ไปก่อนบังอาจเอ้ยเลเซอร์ข้าพเจ้าเหรออย่างนี้ต้องเจอพลัง Titan TV Man โอ้เอาว้าไปไหนวะน่ะ พลังเลสกินฟู โอ้โหโคตรไกลเลย ดูดู ระยะโคตรไกลครับ แล้วก็ damage โดนด้วยนะ ถึงกับดาว Skibidi Toilet เลยครับ อันนี้อะไรเนี่ยอ่ะเชิญเชิญ เชิญ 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 <laughs> มันเลื่อยไม่เข้าน้องเอ้ยคุณต้องพูดว่าคุณไม่รู้ว่าน้องป่ะครับเลื่อยมันเลื่อยไม่เข้าหรอกท่านเอ้ยรู้ไหมตัวน้อยๆอ่ะมันตีพวกไททันหรือระดับเอาแค่ระดับ Skibidi ที่มันตัวใหญ่ตัวระดับ large เลยครับ ตีไม่เข้าผมลองละกรงเล็บเราโดนทำลายครับ เราจะใช้ skill 2 ไม่ได้นะครับเห็นไหมผมกดใช้ไม่ได้เลย ดังนั้น skill hook แล้วกันวืดนี่แล้วก็ปล่อยลำแสงพลาสมา เอ้ยตายไปพร้อมกันได้ไหม โอ้โห มันโหดจริงๆ OP ต้องขออภัยนะครับถ้าคลิปนี้ lag เพราะว่าผมเข้ามาห้องต่างประเทศนะเพราะว่าเลือกห้องอยู่นานส่วนมาก ห้องที่เขาเลือกไททันนี่มันจะเต็มนะครับ skill hook ไม่ได้ hook ไม่ได้ยังเอาพลัง 4K ไหมหมัดแล้วกันเพิ่ม โดนไหม ท่านก็เลื่อยผมอยู่นั่นแหละมันเลื่อยไม่เข้าท่านเนอะ <laughs> พลังเลสกิน โอ้โห โคตร OP เลยนี่แหละครับ OP สำหรับ ที่ไม่ได้ปะทะกับ G-Man ที่เขาเลเวลเยอะนะก็ถือว่าเก่งพอสมควรนะครับเก่งตัวนี้เก่งครับสมค่าทัวร์เลยมาต่อครับขอทวนอีกที skill แรกต่อยหน้า skill ที่2โซ่ไม่ใช่โซ่ดิ hook ไม่ใช่ hook นะครับเป็นลักษณะกรงเล็บที่อยู่ไหล่เรานะพุ่งแบบพุ่งไปข้างหน้านะครับหันหน้าไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นนะครับตอนนี้ผมใช้ไม่ได้เพราะว่าผมโดนตีเกือบตายครับโดนทำลายไปแล้วต่อไป skill 3 hook โซ่นะครับแบบนี้ครับ hook โซ่ยังใช้ไม่ได้แล้วดิ <laughs> สงสัย Titan TV Man ใกล้ตายแล้วตอนนี้ใช้ skill ที่ใช้ได้คือ skill พลังจอ โอ้โหเป็นไงบ้างครับระเบิดไปเลย skill 5เป็น skill teleport นะครับโอ้มาแล้วลูกพี่ ลูกเพ่ มาขอ warp ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วผมก็จะไปต่อยเขานะครับนี่เอา warp กลับที่ เฮ้ยต่อย เดี๋ยวให้ผม cooldown เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill หน้าจอ 4K HD นะครับ ต่อยละ Titan TV Man Titan Cameraman ใช่ไหม เจอพลัง red screen วะ เอ้ยกดผิด โอ้ย lag เอ้ยเขาไม่ตีหรอก เอ้ยพวกกัน นี่แหละครับก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับ Titan TV Man นะครับเท่าที่ผมเล่นมาตัวนี้ โอ้โหต้องยกนิ้วให้เขาโหดมากครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ